อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นี่เมื่อกี้ผมก็ได้อ่านจบเล่มแล้วนะครับนี่ก็จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าหน้านะครับประมาณนี้คือนะครับสำรวจโลก ยินและชัยฏอนศึกษาด้านสัตว์ประวัติและวิทยาศาสตร์นะครับหนังสือเล่มนี้ก็จะมีทั้งหมดยี่สิบสามบทด้วยกันนะครับหนังสือเล่มนี้ก็จะ บอกถึงนะครับการเห็นยินการจำแลงกายของยินสถานที่อาศัยของยินนะครับการนับถือศาสนาของยินหรือแม้กระทั่งการแต่งงานและเผ่าพันธุ์ของยินเนี่ยจะมีทั้งหมดเลยนะครับการปฏิบัติศาสนกิจร่วมกับยินก็มีนะครับการเรียนรู้วิชาการแพทย์ของยินหรือแม้กระทั่งการขอความช่วยเหลือจากยินเนี่ย การกินดื่มของยินเนี่ยหนังสือเล่มนี้นะครับจะมีทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของยินหน้าปกนะครับก็จะดูทันสมัยนะครับเพราะว่า หนังสือเล่มนี้ตีพิมพ์เมื่อสองปีที่แล้วนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ก็จะมาบอกความรู้สึกหลังจากที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็หนังสือเล่มนี้ ก่อนหน้านี้ที่ผมไม่เคยหรือไม่ค่อยที่จะรู้ รู้ลึกเกี่ยวกับเรื่องของยินนะครับแต่พออ่านหนังสือเล่มนี้แล้วทำให้ผมเข้าใจหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องของยินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยตัวตนของยินเป็นยังไงการขอความช่วยเหลือจากยินเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงเนี่ยมันจะมีหมดนะครับในหนังสือเล่มนี้แล้วก็ในหนังสือเล่มนี้ก็จะมีบทที่ว่าการแต่งงานนะครับกับมนุษย์เนี่ยมันได้หรือไม่นะครับในในหนังสือเล่มนี้ก็จะมีสองทัศนะด้วยกันนะครับความรู้สึกที่ได้อ่านก็ อ่านสนุกนะครับทำให้เรา อ่านแล้วคืออยากอ่านไปเรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นความรู้ใหม่นะครับโดยเฉพาะผมนะครับเพราะว่าผมไม่เคยรู้เกี่ยวกับเรื่องของยินมากอะไรขนาดนั้นแต่พอได้อ่านหนังสือเล่มนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าผมได้ความรู้ใหม่ๆนะครับเข้ามาแล้วก็สุดท้ายผมก็อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนได้อ่านหนังสือเล่มนี้กันเพราะว่า มันเป็นหนังสือที่เราก็ควรที่จะรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องยิน